ถ่ายจากบนด่านตรวจคนเข้าเมืองบ้านสิงขรครับ ด่านสิงขร ด่านแดน ครับ ด่านยังไม่เปิดทำการครับทางพม่ายังไม่เปิด ข้ามไปก็จะเป็นฝั่งพม่าครับ ด้านนี้สุด วิ่งไป ก็สุดที่มะลิด ไปถึงทะเลอันดามันฝั่งโน้นได้ เป็นที่ที่น่าไปเที่ยวเลยครับ มีแม่น้ำตะนาวศรีเสียดายที่ยังไม่เปิด นี่ครับ ด่านพรมแดนสิงขรครับ ตัวด่านใหญ่โตเลยครับ